ดู Board Jockey มาถึงตอนนี้แล้วหลายคนอาจจะเริ่มคิดนะครับว่าเอ๊ะบอร์ดเกมเนี่ยมีแต่เกมที่มันยากๆเกมที่ต้องวางแผนเยอะๆใช้กลยุทธ์มากๆหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆแล้วบอร์ดเกมเนี่ยยังมีเกมอยู่ประเภทหนึ่งนะครับที่เอาไว้เล่นในงานปาร์ตี้หรือที่เรียกว่า party game นั่นเองเกมประเภทนี้นะครับ เรียกว่าไม่ต้องใช้การวางแผนไม่ต้องใช้กลยุทธ์อะไรเลยก็มีนะฮะหลายครั้งสิ่งที่ต้องใช้ก็คือ สติเท่านั้น สวัสดีครับผมแชมป์ทีปกร วุฒิพิทยามงคลนะครับและนี่ก็คือรายการ Board Jockey ครับวันนี้เราจะมาเล่นบอร์ดเกมที่ ไม่ต้องใช้ทักษะไม่ต้องใช้การวางแผนหรือว่ากลยุทธ์อะไรเลยครับใช้อย่างเดียวคือสติเท่านั้นครับคือเกม Ghost Blitz ครับโดยที่วันนี้จะมีความพิเศษนิดหน่อยคือเราจะมี บรรณาธิการบริหารของสำนักพิมพ์แซลมอนนะครับก็คือคุณแบงค์ ณัฐชนนท์นะครับและบรรณาธิการของสำนักพิมพ์แซลมอนอีกเช่นกันซึ่งคือคุณกายและนักเขียนที่จะมาร่วมเล่นเกมอีกคนนึงก็คือคุณนิดนกครับตอนนี้ก็ฝนตกนะครับดังนั้นเสียงก็จะสู้ซ่านิดนึงก็ทำใจเนาะมึ
ครับครับ
งพอสเกมได้ไหมเนี่ยคือจะบอกว่าข้อดีของบอร์ดเกมเนี่ยคือถ้าทำให้ทุกคนมาเจอหน้ากันแล้วก็ได้พบปะสังสรรค์เฮฮากัน
ข้อดีของบอร์ดเกมคือทำให้เราเล่นเกมอื่นไปด้วยได้
เฮียเฮียเนาะ
สวัสดีครับแบงค์ ณัฐชนนท์ มหาธิดลครับเป็นบรรณาธิการบริหารสำนักพิมพ์แซลมอนครับแต่นานๆจะเล่นทีนะปีละแบบ5 หนอะไรอย่างเงี้ย
ครับแต่ว่าเกมแรกที่จะปลุกทุกคนขึ้นมาก่อนเป็นเกมสั้นๆครับและเป็นเกมที่ใช้ทักษะเท่าเด็กอนุบาลเท่านั้น
เล่นกัน โอ้โหกูแพ้นี่กู
<laughs> ชื่อว่าเกม Ghost Blitz ครับน่าจะเป็นบอร์ดเกมประเภท party game ปะเล่นขำๆกดไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยครับถ้ารู้สึกว่าเพื่อนง่วงเนี่ยจะเอาอันนี้มาให้เล่นก่อนจะได้ตื่น
นิดนกค่ะ เขียนหนังสือเรื่อง power bride ค่ะทำอาชีพเป็นพนักงานบริษัท เล่น crossword ตอนม.ต้น เป็นแชมป์ประเทศไทยนะจ๊ะ
ชื่อกายครับ เป็นบรรณาธิการสำนักพิมพ์แซลมอน จริงๆคิดว่ายาก บอร์ดเกมสำหรับเราคือเกมเศรษฐีเท่านั้นอะไรเงี้ยแต่แบบ รู้สึกว่ามันต้องใช้สติเยอะสมาธิเยอะอะไรเงี้ย
จะเห็นว่าดูหน้าตา เป็นมิตรมากนะฮะมีผีมีขวดต่างๆในเกมนี้นะฮะจะมี object สิ่งของอยู่5อย่างด้วยกัน อย่างแรกก็คือ ผีสีขาว
ผีสีขาว
ผีผ้าห่ม
อย่างที่2คือขวดสีเขียว หนังสือสีน้ำเงินเก้าอี้สีแดงและ
หนูสีเขียวอ้าว
หนูสีเทา
ไอ้สีสีนี่มันจำเป็น
จำเป็น
จริงเหรอ
เออสีเทาจริงๆด้วยว่ะ
หนูสีเทานะครับอันนี้สีเทานะครับมีอยู่5อย่างนี้ด้วยกันทีนี้วิธีการเล่นคือ
หนูสีเทา
ผมจะเปิดไพ่ขึ้นมาทีละ1ใบ
อืม
สมมุติอย่างเช่นเปิดได้ใบนี้ขึ้นมา
ครับ
จะเห็นว่ามีผีสีแดงถือขวดสีเขียว ถ้ามีอ็อบเจกต์ไหนถ้ามีสิ่งของไหนที่เหมือนกับในนี้ ให้หยิบสิ่งของนั้นให้เร็วที่สุด
อ๋อคือ
อย่างเช่นอันนี้ต้องหยิบอะไรต้องหยิบ
ขวดสี
ขวดสี
วัด
เขียว
เขียวก็หยิบ
โหกระจอกแน่นอน item น้อยๆอย่างนี้เหมือนกล่องเยลลี่อ่ะรู้สึกว่าเฮ้ยให้เสียเวลาอันนี้ทำไมง่ายจังวะ
พอหยิบปุ๊บก็จะได้การ์ดใบนี้ไปหนึ่งใบเป็นแต้ม
อ๋อ เป็นแต้ม
ทีนี้อันนี้คือแบบที่หนึ่งนะฮะ แบบที่สองคืออย่างนี้ สมมุติว่ามีขวดสีขาวกับหนังสือสีเทา จะเห็นว่าไม่มีอะไรที่เหมือนในนี้เลยอันนี้คือแบบที่สองนะ ให้เราตัด choice ครับ ขวด สีขาว หนังสือสีเทาดังนั้นต้องหยิบโซฟาสีแดง
โหเชี่ยอยู่ๆกดดันขึ้นมาเพราะว่าเป็นเกมที่เหมาะกับเด็กอนุบาลใช่ไหม แล้วเราก็ปริญญามา <laughs> เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้ากูแพ้ขึ้นมาเนี่ยมันจะเกิดอะไรกับชีวิตบ้าง
รู้สึกว่าเราไม่น่ามาอยู่บนโต๊ะนี้เลยอ่ะมันดูยากอ่ะดูแบบอะไรวะอย่างเงี้ย
เห็นของแล้วคิดว่าน่ารักดีแต่พอเห็นโจทย์แล้วไม่ไหวแล้วนี่มันไม่อนุบาลแล้วไหม
ไห นมึงบอกอนุบาลนี่ครับ
อนุบาล มันอนุบาลแล้วต้องหยิบโซฟาสีแดงให้เร็วที่สุด
โอ้โห
อนุบาลประเทศอะไรมึงบอกก่อน
ฟินแลนด์
การศึกษาดีที่สุดในโลก
ใช่
แล้วกูเรียนอยู่ตรงพระโขนงเนี่ย
คือถ้าพวกเราโง่โง่พร้อมๆกันเนี่ยมันจะก็เป็นเกมแบบ
ไพ่นกกระจอก
ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นมันก็จะไม่ท้าทายมาก
อ๋อ คือเราต้องอย่าคิดว่าเพื่อนฉลาดกว่าเราย้าย
สมมุติว่าถ้าเป็นอย่างนี้อันนี้แล้วเราหยิบถูกก็ได้ไพ่ใบนั้นไปเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ถ้าหยิบผิด
อ่ะ
จะต้องเสียไพ่หนึ่งใบให้กับคนที่หยิบถูก
โอ้โหหนักเข้าไปอีก
อะไรก็ได้อะคืออ๋อ
หนักอ๋อให้อ๋อโอเค
ใช่แล้วตอนจบเนี่ยจริงๆเกมมันมี60ใบนะฮะแต่อันนี้เล่นกัน30ใบก็พอตอนจบใครมีไพ่อยู่ในมือมากที่สุดก็
ชนะ
ชนะเท่านั้นเอง
อ๋อไพ่ทุกใบมีค่าหนึ่งแต้มเท่ากันหมด
ใช่แล้ว
อ๋อ
ง่ายไหม
ใช้การคิดเยอะเหมือนกันเนาะประมวลผลสูงอะ
ตอนแรกคิดว่ามันจะต้องมีแบบเหมือนมีกระดานอะไรมาแล้วเราอะรับบทเป็นหนูหรือรับบทเป็นโซฟาแล้วก็เดินไปตามช่องอะไรเงี้ย
อันนี้ตัวอย่างนะ
อืม
ยังไม่นับแต้มนะ สมมุติว่าเปิดอันนี้มา
ผิดดิ
ผิด
โอ้
ต้อง
แบบ
ยังไม่ได้
เอาหนังสือ
นี้ป่ะ
แล้วกูอย่าง
สีน้ำเงินใช่
เฮ้ยทำไมอ่ะ
มั่นใจ ทำไมอ่ะ
ใช่เพราะว่ามี
อ๋อ
อ๋อ
ผีสีแดง
สีแดง
มีขวดสีเทาต้องเอาหนังสือสีน้ำเงิน
มันคือความเป็นอื่นใช่ไหม
โอ้โห
ใช่แต่ถ้ามีให้เอานั้นเลย
มันคือความเป็นอื่น
นี่มันไม่เห็นปกให้
ตัว
มันคือความเป็นอื่น
อะไรคือความเป็นอื่น
ก็นี่ไงหนูสีเขียวไม่มีผีสีน้ำเงินไม่มี
หนูสี อ่า อืมไม่มี
ก็ต้อง
ต้องเอาเก้าอี้สีแดง
โซฟาเอาโซฟา
เพราะว่ามันมีสีน้ำเงินของหนังสือก็คือไม่ใช่เขียวของขวดไม่ใช่แถมมีผีก็ไม่ใช่
อ่า
หนูก็ไม่ใช่เหลืออันนี้
นี่ไม่ใช่มันก็เลยมันต้องเป็นอันนี้ มันความเป็นอื่น
ใช่
อันนี้เป็นเกมที่เล่นเร็วจริงๆใช่ป่ะ
แต่ถ้ามีให้เอาเลยอย่างเช่น ปุ๊บ
ถ้าแบบเราควบมาทีเดียวเลยได้ไหม
อุ้ยหนู
ใช่
เย้โอเคค่ะขอบคุณมากสวัสดีค่ะ
ใช่ ซึ่งจะบอกว่าที่อธิบายมาทั้งหมดเนี่ยเป็นเวอร์ชั่น basic นะครับแต่เราเล่น
อ้าว
basic พอ
อ๋อ
โอ้โหมีหนักกว่านี้อีกเหรอ
คือถ้าหนักกว่านี้เนี่ยเขาจะให้พูดด้วย
Advance พูดด้วยคืออะไร
พูดสิ่งที่มีหรือไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
ว่าหยิบสิ่งนี้เหรอ
เฮ้ย
ออกแสดงความรู้จริง
อ๋
ไม่ใช่แค่
แต่ไม่ต้อง
อ อ๋อ
<laughs> นะครับเอายังอันนี้จริงแล้วนะ
เอาจริงครับ
อ่ะ มา
มี30ใบนะครับ หนึ่งสองสาม
อุ้ยอุ้ย
นี่ปะ
ไม่หยิบเลยเลย
นี่
อ้าว
อ๋อหนูสีเทา
อ๋อหนูเทา
หนูสีเทานะครับ
ไง กายทำให้เสียสมาธิเลยอ่ะพอกายหยิบอันแรกมัน
หนูสีเทานะครับ กายยังไม่มีอะไรให้เสียก็ไม่ต้องเสีย
ใช่ใช่เออจริงๆเราเล่นแบบนี้ก็ได้นี่แบบว่าผิดไปเรื่อยๆไม่มีอะไรให้เสียอยู่แล้ว
อ๋อแล้วเรา
ใช่
เออว่ะ
หนึ่งสองสาม
อุ้ยอุ้ยผิด
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
หยิบไปแล้วอ่ะ
เอ้ยเหี้ยเอ้ยผิด
เฮ้ย
ใช่ไหมใช่ไหม
จริงๆมัน
มึงหยิบไปยัง
อะไร
เมื่อกี้มึงหยิบผิดหรือเปล่า
ยังอย่างนี้
หยิบผิด
นี่หยิบผิด
ไม่มีไงไม่มี
ไม่มีไง
อ๋อมันถึงต้องโอเค
คือมันหยิบได้ครั้งเดียวด้วยปะ
มันติดลบไม่ได้เหรอไม่อยากให้ใครเกิดเลยอ่ะ
หยิบได้ครั้งเดียว
โอ้โห
หนึ่งสองสาม ใช่ ใช่
หยิบอย่างเชื่องช้ามาก
อันนี้หยิบจริงหยิบจริงวะ
ไม่รู้ด้วย
เออว่ะ
เฮ้ยตายแล้ว
มัน
อะไรวะ
ไหน
อุ้ย เนี่ย
ใช่ไหมอ่ะใช่ ใช่ไหม
มีความสุขคนเดียวเลยเนี่ยตอนเนี้ย
อนุบาลประเทศไหนวะ ไอเด็กกับชาตินี้มันจบมหาลัยตอนกี่ขวบ
บอกเอาให้ตื่นไงเอาให้ตื่น
มันปลุกให้ตื่นตรงไหนล่ะเนี่ย
ตื่นอะไรกูรู้สึกเศร้ากับชีวิตตัวเองมากเลย
แล้วไม่ตื่นยังไงล่ะ ก็มีอยู่5คำตอบ
อ๋อหมายถึงหนึ่งการจะมีคำตอบเดียวใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยมันคิดอย่างอื่นได้หรือ
มันขึ้น
ไม่ได
เปล่า
จริงๆผ้าปู
อยู่กับ
้
โตก็เป็นสีแดงนะคะ
มันขึ้นอยู่กับการตีความหรือเปล่า
ไหนมึงไงมา
มันมีคำตอบเดียว ไอ้พวกนี้นี่
ขอสักแต้มเหรอวะ เฮ้ยมี
ใช่ปะใช่ปะ
อันนั้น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 
อันนั้นแหละ
ใช่ไหม
อันนั้น
เนี่ย เฮ้ย
มึงไม่ควรเกิดว่ามันคือเกมอนุบาลเหรอยิ่งเล่นยิ่งเศร้าเนี่ยท้อ คือมันไม่ได้หาวิธีการเอาชนะแล้วอะมันหาวิธีการทำยังไงก็ได้ให้กูไม่โง่ที่สุดในกลุ่มคนเหล่านี้
สิ้นหวังมากตอนแรกพี่แชมป์บอกว่ามันคือการอะไรนะอนุบาลด้วยใช่ไหมระดับเลเวลอนุบาล basic basic คิดว่านี่กูเด็กอ่อนเด็กทารกแล้วเนี่ยเล่นแบบนี้ไม่ไหวไม่ work
คือรู้นะว่ากายจะมาสไตล์เนี้ยคือจะมาสไตล์แบบโอ้พี่ผมก็ทำไม่ได้หรอกแล้วมันก็พยักพเยิดหน้าพยักพเยิดคอแบบเนี้ยแล้วมันก็ทำอย่างเงี้ย เอาเลยหวังกันนิดนกไงดูหน้าตามีของแบบน่าจะมีพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวที่จะขุดออกมาแล้วมันเป็น ราชสีห์อะไรอย่างเงี้ย
คือกะว่าจบเกมด้วยกันได้หนึ่งใบแล้วเราก็ acting ทำเป็นเล่นเนี่ยเราก็สบายใจละ
ก็ผิดหวัง ใช่
3 ใบแล้วเว้ย
เอ้ย
ทำไมมันคล้ายเดิมเลยอะ
เออ เฮ้ยอะไร
ใช่
เออเฮ้ยโห
ทำไมถูกรัวๆเลยอะ
เฮ้ยเริ่มเป็นแล้วไงเริ่มเป็นแล้วไง
เฮ้ย
<laughs> เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 จบแค่นี้แล้วได้ไหม
เล่เล่เล่ เฮ้ย
ได้นะ
โอ้ยพี่เนี่ย
เฮ้ยโอ้ย
ใช่ นี่
เฮ้ย
เริ่มเป็น
เฮ้ย
นี่เริ่มเป็นแล้วนี่
เป็นแล้วนี่ไงได้เยอะแยะเอาทำอะไรดีวะ
จะต่อครึ่งหลังมั้ย
1 2 3 4 5 6 7
เมื่อกี้เป็นครึ่งแรกเท่านั้นนะครับ
7 ใบเฮ้ยถ้าต่อครึ่งหลังเนี่ยกูหมดกองของกูแน่นอน
โอ้ยแค่ครึ่งแรกเนี่ย ปวดหัวเลยอ่ะ
แต่ได้มา
อันนี้เอาเร็วๆนะ
เอามา เนี่ย เฮ้ยกายเหมือนเรามาดูเขาเล่นเลยว่ะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะเมื่อกี้คืออะไรอ๋อสี
สีเทา
มันตรง
เราเหมือนเด็กหลังห้อง
โอ
พวก้นี้เหมือนเด็กเนิร์ด
มันควรเปลี่ยนชื่อเกมเป็นมือใครยาวสาวได้สาวเอา
อ่ะต่อให้เลยครับใช้มือเดียว
โอ้โห
โอ้
ปิดตาสิแน่จริง
นี่อ่ะ โอ้ยโอ้โห
อะไรเนี่ย
ได้แล้วโว้ย
โอ้
มึงแฮกปะเนี่ย
ให้หน่อยก็ไม่ได้
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
พอแล้วเลิกเล่นเอาใบเดียวพอ
แล้วไม่ต้องจับอะไรแล้วนะ
มีเป็นตั้งเลยอ่ะเบื่อจังเลยอ่ะ
อยากได้อะไรบ้างอ่ะ เนี่ย
ไม่ใช่ละ
ไม่ได้ด้วยนี่
อันนั้นใช่นี่จบแล้วครับ
โอ้แพ้ด้วย
เราไม่ต้องนับเนาะเราก็เอามา
ไม่ถูกต้อง การศึกษาไทยไม่ช่วยอะไรพวกกูเลยเห็นไหมเนี่ย
อันนี้เป็นเกมที่ทำให้ตื่นนะครับ
ร้องเรียนไปถึงกระทรวงศึกษานะครับช่วย
ช่วยบรรจุเกมนี้
ทำให้เด็กรุ่นใหม่ฉลาดกว่าพวกเราด้วย สนุก
ไม่แต่มันฝึกสติจริงนะทำให้ตื่นนี่ไงตื่นไหม
พวกคนเมานี่น่าจะเล่นเกมพวกนี้นะมันได้ต่อยกัน
มันได้ฝึกสมาธิและสติว่าแบบเอ๊ะเราเหมือนใช้ความคิดนิดนึงแล้วมันไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้น
ไอคนที่มันเล่นกับเรามันไม่เร็วเท่าเวลาทำงาน <laughs> เวลาเล่นเกมมันเร็วๆนะแต่เวลาทำงานมันช้าช้า
เล่นครั้งแรกมันก็คงประมาณนี้แหละคิดไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ถ้าเล่นไปสัก 2-3 ตาเดี๋ยวก็ชินก็รู้สึกยินดีกับแบงค์ด้วยที่ตอนหลัง ก็เล่นได้อะไรเงี้ยครับ
มีจังหวะหนึ่งคิดว่าตัวเองเป็นอัจฉริยะ <laughs> แต่พอจบเกมปุ๊บก็พบว่ามันไม่ใช่นี่แต่คิดว่ามันเกิน2ใบก็ชนะแล้วเพราะไปดูไอ้คนข้างๆมันก็แบบ แต่ว่าเราว่ามันเหมาะกับทุกคนนะโอเคมันไม่ใช่เป็นเรื่องการคำนวณอะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของการใช้สติใช้สมาธิอะอย่างน้อยในเรื่องอื่นๆมันก็อาจจะได้ประโยชน์ไปด้วย
แต่เห็นไหมว่ามันฝึกได้
ครับ
ได้ก็ได้
ครับ
ฝึกได้จริงๆนะมันก็เป็นความเคยชินนิดหน่อยระหว่างเล่น กี่ไป
ใช่
นี่คือนับใหญ่เลยพูดไปนับไปนับใหญ่เลยนับใหญ่
1 2 3 4
ภูมิใจภูมิใจ
นั่นก็คือเกมที่ชื่อว่า
5 10
Ghost Blitz นะครับเห็นไหมครับว่าบอร์ดเกมไม่ได้มีแต่เกมยากๆอย่างเดียวนะครับเกมง่ายๆแบบ Ghost Blitz ที่เอาไว้เล่นกับเพื่อนๆก็มีเหมือนกันครับแบงค์กายแล้วก็นิดนกยังอยู่กับ Board Jockey ในเทปต่อไปนะครับส่วนจะมาเล่นเกมอะไรนั้นยังไม่บอกนะครับแต่ว่ารับรองว่าพังแน่นอนครับ